สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเจอกับ Yaisom อีกแล้ว มาอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้อง มาแยงหมากโมน้อย ถึงเขาสิติดดอกติดหน่วยแต่กะ คิดว่าสิบ่ใหญ่คู่หน่วยหรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าบำรุงอาหารกะสิบ่ปานใดเลยค่ะ ปลูกไว้กินในสวนนี่แหละพี่น้อง ทะเลใบด่างนี่ แตงโมใบด่าง โอ้ จะเป็นพี่สังแหละ ถ้าหน่วยใดสิใหญ่ฮะ รู้สึกว่ามือใหม่มากอะ ใหญ่ขึ้นเร็วเลยพี่น้องเอ้ย หน่วยใดสิบ่ใหญ่เขาก็ซ้ำเก่านั่นแหละพี่น้องเนาะ ติดหน่วยหลายอยู่ แตงโมเด็กแบบนี้ ก็บ่สมบูรณ์ปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย ขดๆ เบี้ยวๆ ช่วงนี้ก็มาอยู่ในสวนครัว เบิ่งหมากแตงน้อยก่อนพี่น้อง โอ้ย เด่นจนสิแก่เลย เก็บก่อน เก็บก่อน หมากก็มาง้องมาแง้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย แตงกวาน้อย ปิดเป็นอยู่บ่นะ แตงกวาน้อย มีแต่ดอกตัวผู้ โอ้ย หมากเขากะหลายอยู่ เป็นลาน้ำค้าง เลาะไป โอ้ เครือเขาก็แล้วแต่สิไป ตามสบาย นี่ ติดหน่วยอยู่พี่น้อง โอ้ ยอดเขา บ่มีทางหม่น สวนบวบหอม <coughs> Yaisom กะมัดขึ้นลักฮั้วนี่แหละพี่น้อง ติดหน่วยพร้อมเนาะ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ ตรงนี้พี่น้องนี่ อันนี้นึง บวบหอมมือ ลูกสั้นๆ นะพี่น้อง บ่ได้แม่นลูกยาวได้นี่ เดี๋ยวสิกินบ่เบิดนะ เดี๋ยวสิกินบ่เบิดว่าซั่น โอ้ย ปลูกอัดๆ กันนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวยากเนาะค่ะ โอ้ แตงกะซ้ำนี่แหละ บ่ได้ดก บ่ได้งามปานใดละค่ะพี่น้อง พอได้กิน แตงกวา กำลังสิใหญ่เนาะพี่น้องนี่ บางคนมักอ่อนแบบนี้ก็เก็บกินได้ค่ะ แต่ Yaisom เก็บไว้ก่อน บวบหอมก็ซื้อแบบซองพี่น้อง ซื้อมาหนึ่งซอง ปลูกไว้ พอได้ใส่แกงเนาะพี่น้อง ใส่แกงไว้ผัด หน่วยนี้ใหญ่อยู่ เก็บก่อนพี่น้อง แตงกวา บงเลยแบบนี้เนาะ บงหนอนกิน เดี๋ยวหมากที่นกเจาะปางนะ เดี๋ยวเขาจะเน่า เก็บก่อนดีกว่า เห็นบ่ เป็นหนอนเลย หน่วยมะง่องมะแง่ง <laughs> มะง่องมะแง่ง ปลูกบ่ได้หลายพี่น้อง แตงกวาค่ะ แตงกวาน้อย พอได้กินกับลาบกับป่นเนาะพี่น้อง ส่ำนี้แหละ แตงโมกับฮันเดนี่พี่น้อง คักอยู่ อันนี้ลูกยาวๆ นี่ แบบซอง Yaisom ซื้อมา ก็บิดเบี้ยวมีเบิดเลยเนาะพี่น้อง โอ้ ซื้อแบบซองก็ได้ส่ำนี้ ก็ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง Yaisom จะได้กินแตงโมกี่ลูก สิได้กินจักหน่วย อันนี้ Yaisom แยกออกมา ลืมปลูกต้นกล้าใส่เนาะ นึกว่าเพิ่นปลูกหั่นปลูกนี่ บ่เห็นต้นกล้ายังออกเลยเด้อ หลุมที่หลายต้น Yaisom ก็เอาออกมาสองต้นพี่น้อง ก็เลยงามซ่าแน่ ต้นกล้าแตงโมนะ Yaisom ก็จิ้มแล้วก็มาปลูกหลุมนี้ที่ว่างๆ ค่ะ ส่วนถั่วก็บ่อยากงามปานใดพี่น้อง ถั่วกำลังติดดอก Yaisom เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ในถั่วพุ่มปีที่แล้วเนาะ ที่ว่าฟักยาวๆ เนี่ยนะ สมก็เก็บไว้ พอได้ใส่ผัดเผ็ดกะเพรานะ พอได้ตำเล็กน้อยเนาะค่ะ ส่วนหมากข้าวโพดพี่น้อง สีขาวสีม่วง ออกหลุมละต้น <laughs> ซื้อมาซองนึงคือกันค่ะ มีแต่อยาก พอได้ต้มเนาะ จักออกจากต้นบุญนี่ประมาณ 4-5 ต้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย บางหลุมก็บ่ออกแบบนี้นะ ส่วนทางนี้ก็สายยางเนาะ ลากไปลากมา Yaisom ก็เลยงอกมาแบบนี้เสีย ลากสายยางเวลาหดน้ำเขา มื้อนี้ก็มาหดเครื่องในสวนนี่แหละพี่น้อง เป็นกะบ่หลายปานใด บ่ดก สมกับเฮาปลูกธรรมดานี่แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยว Yaisom พาไปเบิ่งแตงไทยฝั่งนี้ค่ะ ตามมา ตามมา บ่เป็นแตงไทยค่ะ แตงทงแตงไทย มันก็เป็นลาน้ำค้างพี่น้อง จักสิได้กินอยู่บ่ ยังบ่ติดหน่วย โอ้ เด้ๆๆ เห็นแล้ว นี่น้อยน้อยแต่เนาะนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว กำลังเริ่มติดมั้ง นี่อีกสองต้นนี่ ข้าวโพด หมากสาลี นี่พี่น้อง อันนี้แตงไทย Yaisom ปลูกเองเด้อพี่น้อง ซื้อแบบซองนะ ซองละ 15 สี่ซอง 40 เพิ่นขาย กำลังติดลูก โอ้ย จักแม่นสิสั่ง สิได้หญ้าก็ได้ ไปลงเด็ดหมากแตงอยู่เลยเนาะพี่น้อง เห็นบ่ หน่วยน้อยน้อยแค่นี้ อันกลาง โอ้ย หลายหน่วยอยู่พี่น้อง บังเนาะ ใบออก เครือเพิ่นมักลามเข้ามาทางคูพริก Yaisom นี่ สมก็ดึงออกไปพุ้นแหละ ต้นพริกพี่น้อง จักแม่นพี่สั่งมากิน กำลังติดดอก ใบก็ด่างๆ เอาขี้เถ้าหวดคือกันเลยพี่น้อง อันนี้ก็ได้ หวดไว้ นี่ เวลา เวลาเครือลามเข้ามาแบบนี้เนาะ Yaisom ก็ว่ายมา จักสิไปท่าใดเลยพี่น้อง ว่ายลบให้ไปทางปุก กำลังติดหน่วยพี่น้อง หมากแตงก็ได้ แต่ใบก็เป็นลูกเป็นไข่เลย อู้ มีแต่อันเป็น จักสิได้กินจักหน่วยเนาะพี่น้อง อันนี้ปลูกเองด้านนี้ ถ้าในแปลงผักก็คือเกิดเองกับขี้หมูค่ะ นี่เห็นบ่ เครือเขา นี่กำลังสิมากวนต้นพริกเลยเนี่ย มันต้องดึงออกมาพี่ ยอดก็ได้ โอ้ มีหนอน ต้นพริก <coughs> ต้นบ่งามก็มีพี่น้อง อะไรนี่ กูดมาหยองมาแยง เดี๋ยวเอาขี้เถ้ามาโปะอีกก่อนมานี่ โปะแล้วต้นงามก็งาม ต้นกล้าที่ใหญ่ก็งามเร็วพี่น้อง ต้นน้อยก็นานงามแบบนี้ มาเลาะมาแยงนี่แหละนี่พี่น้อง แต่ละมื้อช่วงนี้ มะพร้าวก็ยังบ่หลาย อะไรนี่ใบเขานี่เห็นบ่ จักแม่นพี่สังนี่ เพลี้ยมาเลียเลย เพลี้ยเลีย กำลังติดดอกพี่น้องเนี่ย ส่วนพริก พริกจินดา เห็นบ่ พริกจินดาเนี่ย ดอกเขาเป็นจุ้มเป็นจุ้ม โอ้ย Yaisom มักมัก จุ้มหลายให้ได้พี่น้อง จุ้มเป็นจุ้มเป็นจุ้ม ครับ ครับ กำลังติดดอกพี่น้อง มะเขือเทศก็มีเด้อพี่น้อง ปลูกไว้ ด้านนี้ค่ะ จังใดก็ฝากกำลังใจให้ SKM เกษตรแฟมิลี่ เกษตรบ้านๆหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ กำลังติดหน่วย ว้าย เพิ่งเห็นพี่น้องเอ้ย นี่ไง หมากพริก เฮ้ย คักคักคักพี่น้องเอ้ย คักขนาด อันนี้ปลูกซ้อนอันนี้ค่ะ ถี่ยิบนี่ ถ้าเขาใหญ่ก็แล้วแต่ บ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังค่ะ โอ้ ปลูกซ้อน มะเขือเทศ บ่ได้มีเขตตรงแปลงผักเด้อ ต้นกล้าหลาย Yaisom ก็ปลูกอัดอัดอัดเข้าไปตรงหัวแปลงพริกนำ แล้วก็แจกญาติญาติปลูกนำพี่น้องเอ้ย ต้นกล้า แบ่งปันกันปลูกเนาะพี่น้อง มีหยังก็แบ่งปันกัน เพิ่นได้อันนั้น เฮาได้อันนี้ แบ่งกันไป แค่นี้แหละ อันนี้ก็ได้ ว่าสิไปแต่ละเทื่อนะ มีแต่คุยไปเต็ก มีแต่อันอยากแยงหั้นนะพี่น้อง